ทุกวัน
ใช่ไหมอันนี้อยู่แถวนี้เหรอ
จ้าบ้านอยู่เนี่ยจ้ะ
ว้าวพรุ่งนี้ลูกมา
เชียงราย
เข้าชมพีอันนี้ เอฟ ซี ฟรีไอ้จังไร
จ้าจ้า
นั่นนะพรุ่งนี้มานะจ้า
ลูกพี่ซื้อตัวเท่าไหร่
จ้า
สามร้อยห้าสิบ เสื้อเสื้อตัวอะไรพี่หยองสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบที่อย่างที่มันจะเอาเหรือเพราะมันไกลอะรถเราอยู่ไกลเนาะ
ไก่
นั่นนะแต่ถ้าส่งอันนี้รถจอดไกลมากนะคะ อ่า ค่ะ เอฟ ซี ลูกสาวนะคะ มาดูหน้าแนนแล้วค่ะ คะแนนน้องสี่สี่แสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะ อยากรู้คะแนนน้องได้ค่ะ คุณ เอฟ ซี นะคะ น้องแสดงพรุ่งนี้นะคะดวลเพลงชิงทุนสัญจรนะคะ ในอันนี้ของดวลเพลงด้วยค่ะ คุณ เอฟ ซี ขาค่ะ คุณชคุณชนนนะคะ
อ๋อไม่มีเสื้อ
ค่ะ เป็นอันนี้ค่ะ คุณสมบูรณ์นะคะ เนี่ยเวทีนี่แหละอัญญาพามาดูเวทีค่ะ กลับรถถูกไหมโอ้ถูกแอดปู่แกจำดีจะตายนะคะนี่แหละค่ะ งานพรุ่งนี้ใช่นะคะ งานดวลเพลงสิเนี่ยเวทีดวลเพลงชิงทุนสัญจรนะคะ เอฟ ซี ลูกสาวมาแล้วนะคะ
ผมคุยกับผู้จัดแล้วเมื่อกี้นะ
กว้างมาก
บอกว่าถ้าคนไหนมีเสื้อก็ซื้อต่อ สามร้อยไม่มีปัญหาหรอก
เขาส่งเขาส่งอันนี้อยู่เชียงรายยังสั่งเลย บางทีไม่ได้มาก็เขาส่งไปส่งเร็วมากด้วย
ผมเล่นในเฟซแม่เรื่องส่งอะไร
โอ้ยนะคะแต่ก็ดูหนูอยู่นะคะ
น้องน้องต้นข้าวอยู่
อ๋อนั่นนะ
ตั้งแต่แรกๆจะกลับคนแม่นี่นะ
ในเฟซนะ อืม
ห้าร้อยแล้วเนี่ยแม่ผมนะ
ดู
จริงหมดมาแต่เมื่อวานแล้วนี่แม่
อ๋อ
จะกลับคน
เอฟ ซี จะมารอลูลูกแล้ว คุณอา วอนสวัสดีค่ะแอดย่าค่ะ ค่ะ คุณ ชานนท์นะคะด้วนเพลงทินทุนสัญจรค่ะ
แล้วก็นั่งรถ
ค่ะเอส เห็นแอด ย่าว่าว่างพรุ่งนี้อะไรนะ ว่างานพรุ่งนี้งานพรุ่งนี้ค่ะ น้องขึ้นนะคะ
จัดก่อนพรุ่งนี้เริ่ม
กลางวันไปดูไปดูในเพจของลูกสาวแล้วก็เพจนะคะ
จอดรถตกใกล้ๆแถวนี้ได้
เออเอามาเอามา
ไม่ใช่กลางวันพรุ่งนี้เช้า
เออเออเออ
เที่ยง
ไปเดินสรุปเวดูก่อนก็ได้ไป
แต่ว่าเพราะว่าไอ้เนี่ยมันเต็ม
ไม่ไม่ไปเดินตอนเดินเดินพูดเราไปรีบไปไหนอันนี้ถ่าย เอฟ ซี เรามาเอายอดวิว นี่อยู่